โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ที่ผมภูมิจะไป AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush เป็นเกมประเภท IDLE RPG นะครับรับบทเป็นเห็ดน้อยผู้กล้านั่นเอง แล้วก็หลายๆคนถามมานะครับว่าเฮ้ยเลิกเล่นแล้วหรือเปล่าครับโอ้โหยังสนุกอยู่เลยนะครับอันที่จริงเนี่ยไม่ได้เลิกเล่นนะครับนะเติมไปตั้ง สามพันเจ็ดร้อย บาทไม่เลิกเล่นง่ายๆแน่นอน ที่แบบห่างหายกันไปแค่หนึ่งวันเนี่ยหลักๆของผมเนี่ยดองของครับอ่าตอนแรกเนี่ยผมเลเวลประมาณ เก้าสิบแปด แล้วตัวละครของผมเนี่ยนะครับมันกำลังอัพตัวตะเกียงอยู่ ตะเกียงเนี่ยตอนเลเวลสิบเก้าเนี่ยเรายังไม่มีโอกาสเจอไอเทมระดับเก้าข้ามหรือว่าสีรุ้ง แต่ถ้าเราอัพตะเกียงจนถึงเลเวลยี่สิบนะครับมันจะมีโอกาสเจอไอเทมระดับเก้าข้ามอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมดองในส่วนตัวของตะเกียงอ่ะจนประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับตะเกียงนะแล้วพอมันอัพไปเลเวลยี่สิบปุ๊บเนี่ยผมมากดเลยเพื่อให้มันเป็นเลเวลร้อยเพื่อที่ผมจะได้รีวิวในส่วนตัวของคลาสนักธนูเทพหรือว่าธนูหน้าไม้นั่นแหละนะครับเลเวลร้อยเนี่ยมันจะบวกในส่วนตัวของ passive การโจมตีธรรมดาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาโชว์ตรงนี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าโชคของผมเนี่ยโคตรดีเลยนะครับเพราะว่าไอตัวไอเทมระดับเก้าข้ามเนี่ยนะ โอกาสคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือมันน้อยมากๆจริงๆนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเปิดไปประมาณอ่า เก้าพัน ชิ้นใช่ไหมผมได้ของเก้าข้ามเนี่ยนะครับระดับสีลุ้งมาสี่ชิ้นแล้วโชคดีในโชคร้ายคือแม่งซ้ำอัน <laughs> ซ้ำกันอย่างแย่นะครับอันนี้เป็นโจมตี combo อ่าโจมตี critical อันนี้เป็นโจมตี combo เหมือนกันนะครับแล้วก็โจมตี cri อ่าแสดงว่าอันนี้ดีกว่านะครับเป็น status เดียวกันแต่ว่าเรียกได้ว่าเป็น status ที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่าเอ่ออันนี้เป็นโจมตี combo ใช่ไหมอ่าโจมตี combo โจมตี cri โจมตี cri อ่า damage ตัวนี้เยอะกว่าอ่าสังเกตว่าถึงดูเหมือนพลังมันจะลดลงนะแต่ผมมองว่าชิ้นเนี้ยดีกว่าอยู่ดีเออเพราะว่า status มันบวกแค่ห่างกันนิดเดียวจริงอ่ะถ้า status ห่างกันนิดเดียวนะผมแนะนำมาดูที่ damage เป็นหลักเพราะว่า damage แค่ไม่กี่หน่วยเนี่ยทำให้ damage ของเราต่างกันเยอะขึ้นมากอ่าอันนี้คือของระดับอมตะสีชมพูกับสีรุ้งนะยังไง status อันนี้ห่างกันเยอะมากนะสี่ร้อย damage นะถึงมันจะมีโจมตี cri skill เนาะแล้วก็โจมตีโต้กลับอันนี้เป็นหลบหลีกฟื้นฟูเออผมได้แต่หลบหลีกกับฟื้นฟูนะไอตัวของเซตอมตะเนี่ยเออนะครับเนี่ยบวก damage ทีละ สี่หมื่น ก็เรียกได้ว่าตึงจัดพอสมควรเลยผมกะว่าจะดองไว้เยอะๆแล้วค่อยอัพในส่วนตัวของเลเวลตัวเนี้ยนะครับเนี่ยแล้วก็ค่อยมาเปิดตะเกียงทีเดียวสังเกตตอนนี้ผมมีสามชิ้นแล้วถ้ามาดูอันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมใช่ไหม เขาเลเวลมาหนึ่งร้อยหกเขามีประมาณห้าชิ้น อ่าแสดงว่าผมโชคดีมากผม drop แป๊บเดียวสี่ชิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนสังเกตอันเนี้ยนะครับเป็นการยิงของตอนที่เรายังไม่เป็นเลเวลร้อยยังไม่ awake นะสังเกตอ่าความเร็วแล้วก็การ combo เนี่ย status ของผมเนี่ยอัตรา critical อยู่ที่ สามสิบ สามเปอร์เซ็นต์ โจมตี combo อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ว่าการโจมตีของเราเนี่ยถ้าเรามาดูคลาสอาชีพของเราใช่ไหมครับการโจมตีของเราเนี่ยถ้ามันติด combo จะยิงธนูอีกสองนัดก็คือแสดงว่าถ้าตีไปปุ๊บติด combo ยิงธนูอีกสองรวมกันเป็นสามใช่ไหมแต่คราวนี้ครับเราจะมีในส่วนตัวของคลาสที่เมื่อเราเปลี่ยนจากนักธนูธรรมดาเนี่ยนะครับกลายเป็นเลเวลร้อยเนี่ยนะครับก็คือนักธนูเทพตรงเนี้ยนะครับนี่นักธนูเทพตรงเนี้ยสังเกตเราจะได้ passive โจมตีทั่วไปนะครับยิงกระสุนสองนัดถ้ากระสุนสองนัดนี้ติด combo ทั้งสองนัดแล้วมันจะยิงตัวเนี้ยเพิ่มเติมอีกสี่นัดใช่ไหมรวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็นหกนัดใช่ไหมแต่ถ้าเราเลเวลหนึ่งร้อยสิบครับเรา awake ปลดล็อกเราจะทำให้ skill ติด combo จากสองครั้งเป็นสามครั้งถ้าตัวนี้ติด combo ทั้งสองนัดตัวนี้จะยิงออกมาหกนัดรวมกันเป็นแปดนัดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเลยว่าตอนนี้สังเกตว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนคลาสใช่ไหมผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนว่า status ของผมเนี่ยแล้วก็การยิงเนี่ยมันรัวแค่ไหนแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมตีบอสเนี่ยผมไม่ผ่านนะต้องบอกก่อนตอนแรกเนี่ยผมไม่ผ่าน เพราะว่าการยิง combo ของผมอ่ะมันยังแรงไม่พอแต่ปัจจุบันคือของมันเทพแล้วไงตอนแรกยังเป็นของชมพูอยู่นะครับอ่าประมาณนี้อ่าอันนี้คือเริ่มรัวแล้วเห็นไหมเนี่ยโดนตีแป๊บเดียวครับอ่าแต่ก่อนคือตายก่อนอันนี้คือตอนที่เรายังเป็นในส่วนตัวของคลาสธรรมดาใช่ไหมเนี่ยประมาณนี้นะอันนี้คือความรัวนะครับแล้วก็ความแรงและคราวนี้พอไปตี dungeon หน่อยตี dungeon เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยน skill หน่อยแล้วกันถ้าเอาเป็นตี dungeon ตัวนี้ผมขอยัดจัดเต็มหน่อยนะครับจะเอาเป็น โอเคอันนี้ขอตี dungeon ตัวนี้ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆดูความเร็วของตัวนี้นะครับ อ่านี่ คือตีประมาณนี้นะอันนี้คือความเร็วให้ดูเลยครับเพราะว่าตัวของไอตัวโจรขโมยตะเกียงวิเศษเนี่ยมันจะถึกมากมันถึกมากขนาดของเราเป็นระดับแบบก้าวข้ามสีลุ้งแล้วอ่ะแล้วก็เซตจัดเป็นเซตบวกพลังโจมตีหมดแล้วนะคือแบบอย่างที่บอกยังเวลายังไม่พอเห็นไหม เนี่ยครับเนี่ยการ combo ก็คือบางทีมันยิงแล้วแบบมันต่อนัดกันไปเรื่อยๆปุ๊บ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 เห็นไหมอ่ามันจะมีก้อนหนึ่งที่ยิงนัดเดียวแต่มันจะมีบางก้อนที่แบบเป็นกระจุกเลยอ่าประมาณนี้อ่าก็คือไม่ผ่านใช่ไหมแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการเปลี่ยนคลาสนะครับว่าการเปลี่ยนคลาสเนี่ยแค่การเปลี่ยนคลาสอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมว่าตัวเลเวลร้อยเนี่ยการเปลี่ยนคลาสที่เห็นผลมากที่สุดคืออีหน้าไม้นี่แหละเพราะว่าในการลง พี วี อี หรือว่าตีบอสอ่ะส่วนตัวผมมองว่าในคลาสทั้งหมดเนี่ยผมมองว่านักธนูหน้าไม้เนี่ย โอ พี สุดแล้วอ่าอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ส่วนตัวคิดว่าในจีนส่วนใหญ่ที่เขาเล่นตัวนี้ก็คือเอามาผ่านอีเวนต์ตีบอสนะครับตี พี วี พี ไอ พี วี อี อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น พี วี พี เนี่ยแม่งมีสองสายที่ โอ พี ชิบหายเลยนะครับอันนี้ก็คือตีไม่เข้าเลยอันนี้คือคือสะท้อนนาทีหน้าเราสั่นอ่าเพราะฉะนั้นแต่ละสายมันจะเก่งเป็นระดับของมันเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเก่งในช่วงต้นเกมแหละนะครับแต่ว่าถ้าจะเอามา พี วี อี หรือว่าใครที่จะลงด่านจริงๆเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นความแตกต่างครับตอนผมเปลี่ยนเป็นตัวเลเวลร้อยนะครับแล้วก็ตอน Awake เลเวลร้อยสิบเนี่ยยิ่งเก่งกว่านี้อ่ะเปลี่ยนเลยแล้วกันครับมาเลือกและเลือกได้ตัวเดียวก็เปลี่ยนอ่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูการโจมตีธรรมดาเนี่ยนะครับการโจมตีธรรมดาแค่หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับที่มันบวกเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนเพราะว่าตอนแรกอย่างที่บอกนะว่าเราโจมตีเนี่ยนะครับมันมีโอกาสติด combo ใช่ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะยังไงซะการโจมตีของเราเนี่ยมันก็ burst damage แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าการลงตัวของ dungeon เนี่ยจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะต้องไปทำพวกความเร็วหรือว่าอัตรา combo ให้มันเยอะกว่านี้แต่อันที่จริงเนี่ยส่วนตัวผมอ่ะคิดว่าอัตรา combo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะพอแล้วแต่ว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆอ่ะคืออัตราคีต่างหากเออนะครับเห็นไหมสังเกตครับมันยิงรัวต่อกันมากๆเพราะว่ายังไงซะการยิงนัดหนึ่งเนี่ยมันออกสองครั้งแล้วไงนะมันต้องมีการ combo แน่นอนโอกาสติดตั้ง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเห็นไหมเนี่ยสังเกตครับ สังเกตเลยเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับเวลาเนี่ย รัวๆปลืดปลืดผ่านไหม อ่าผ่านนะเห็นไหมเมื่อกี้ไม่ผ่านใช่ไหมก็เลือดห่างกันเยอะไหมก็ห่างกันไม่ได้เยอะมากอย่างที่บอกคืออัตราติดคีมันค่อนข้างต่ำประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าอัตราคี ควรจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออควรจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา combo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราคี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปัจจุบันที่ผมตีไม่แรงอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมปัญหาเลยคือผมไป reset ไอตัว status ของเสาอ่ะเอา critical damage ออกแม่งตีโคตรค่อยเลยนะครับเนี่ยนะสังเกตเนี่ยปกติผมคีดอกละหกร้อยล้านนะเหลือร้อยกว่าล้านเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกปัจจุบันเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวของเสาด้วย ผมมองว่าเสาอ่ะเดี๋ยวขอขอเคลียร์อันนี้ก่อนนะครับ ขับไล่ก่อนแป๊บนึงนะ ปืดโอเคนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูตัวเสาครับสังเกตเสาตอนเนี้ยนะครับผมจะมีตัวของ damage combo นะครับบวก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage combo อีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วหลักๆเนี่ยเราต้องการโบนัส critical damage อ่ะเราต้องการพวกเนี้ยเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหา crit damage อะไรประมาณนี้ถ้าเราจะ reset ก็ re ได้แต่ว่าที่ผมไม่ re เนี่ยเหตุผลหลักๆเลยเพราะว่ามันจะมีอีเวนท์ที่มันจะ reset อีกครั้งหนึ่งเออมันจะมี reset แบบประมาณทุกๆ week ทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันจะ reset กลับมาบางทีเดี๋ยวมันก็จะเอากิจกรรมใช้จ่ายไอตัวผลไม้เนี่ยกลับมาอีกผมก็เลยดองไว้รอก่อนเผื่อเอามาใช้ทีหลังอะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยาก reset เท่าไหร่นะครับแต่ว่า มาไหนๆแล้วก็ลอง re ดูดีกว่านะครับยังไงซะเดี๋ยวก็น่าจะอีกประมาณสองสัปดาห์กว่าจะ re คืนมานะครับเพราะว่าผมเก็บไว้ใช้จ่ายไม่ทันหรอกนะอันนี้อยากได้สักประมาณ rank S นะครับคืออยากได้โจมตี damage critical สักสองอันแล้วก็โจมตี combo อีกอ่ะประมาณนี้ damage skill อ่ะ damage combo อืม สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่าดีนะ โจมอ่า damage โจมตี combo rank S สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งมา สี่สิบเก้า ก็เอาไว้ก็ได้นะ เอาไว้ก็ได้ครับ ต่อมาคือขอ critical นะ โจมตีทั้งหมด ขอ cri damage อะ คือตอนเราล็อกอะยิ่งเยอะโอกาสมันได้ยิ่งน้อยนะนะครับ โบนัส critical damage อ่า damage โจมตี combo ทั้งหมด อืม เอาแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามี damage โจมตี combo อยู่ที่ประมาณตอนนี้สี่ชิ้นใช่ไหม ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า สี่สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบเก้า ไอ้ ยี่สิบเจ็ด เนาะ แล้วก็โบนัส critical damage อยู่ที่ สามสิบสาม เดี๋ยวเผื่อเก็บไว้ก่อนครับ เก็บไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูดิว่า damage เราจะเป็นประมาณไหนเมื่อเราแบบ reset ตัวนี้แล้ว ก็บวก damage combo เพราะอย่างที่บอก damage combo ยิ่งติด combo ก็ยิ่งแรง แล้วถ้า combo ปุ๊บเนี่ยติด cri เนี่ย damage ก็ยิ่งแรงขึ้นด้วยเห็นไหมตอนแรกคราวนี้เริ่มดอกละห้าร้อยล้าน สี่ร้อยล้านและสามร้อยล้านแล้วนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ส่วนตัวผมมองว่าอ่า critical ของผมอ่ะยังติดค่อนข้าง เรียกได้ว่าค่อนข้างแบบน้อยอยู่อะโอกาสติดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันต้องประมาณ ห้าสิบเปอร์เหมือนเหมือนโจมตี combo นี่แหละ แต่อย่างที่บอกตอนนี้เรายังจัดอาวุธไม่ได้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยหกร้อยล้านอะไรประมาณนี้อ่ะก็ผมมองว่าเก่งขึ้นเยอะนะเนี่ยสังเกตครับอ่ะถ้าเรากดคูณเนี่ยนะครับกดคูณปื๊ดเนี่ยเร็วกว่าเดิมเปิดนะครับ อ่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวต้องรอปรับเปลี่ยน set item ก่อนนะครับแต่อย่างที่บอกตัวละครหน้าไม้เนี่ยมันเก่ง พี วี อี กับตีบอสเป็นหลักแต่ว่าถ้าใครจะไป พี วี พี เนี่ยผมก็แนะนำว่าอาจจะต้องไปเล่นในส่วนตัวของสองสายที่เป็นสายข้างบนก็คือสายนักรบอ่าปราดนักสู้สายแท้งเลยถึกๆยิ่งเลื่อนรถแม่งก็ยิ่งถึกนักรบอ่าเทพสงครามเนี่ยยิ่งเลื่อนรถแม่งก็ยิ่งตีแรงนะครับแล้วก็อันดับหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นเป็นนักดาบเพราะว่าแบบเน้น พี วี พี หรือเปล่าอ่าเนี่ยเล่นเล่นเป็นนักดาบนะครับคนนี้อ่าเล่นเป็นหน้าไม้นะครับคนนี้ อ่าเล่นเป็นหน้าไม้เหมือนกันส่วนใหญ่คนที่เล่นเป็นหน้าไม้อ่ะนะครับจะ เน้นไปในทางของการ พี วี อี นะครับอ่ะอันนี้เล่นเป็นเวทนะนะครับ อ่าหน้าไม้ส่วนใหญ่ก็ฮิตหน้าไม้เพราะว่ามันลง พี วี อี ง่ายครับ หลักๆเนี่ยถ้าเรามาดูก็คือจะประมาณนี้เลยก็คือเน้นในส่วนตัวของการเน้นตีรัวตีแรงอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกดตัวนี้รัวๆหน่อยละกันเผื่อจะได้ของระดับก้าวข้ามอีกเยอะๆซึ่งอยากได้เป็นธนูนะเพราะว่าธนูเนี่ยถ้าเราได้มาก็บวก damage เพิ่มเติมขึ้นเยอะนะครับจากตอนแรกเนี่ยประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ถ้าได้ก้าวข้ามเลยเนี่ยจะเป็น damage สองพันห้าร้อย เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมเนี่ยก้าวข้ามไป สองพันห้าร้อย อ่าประมาณนี้นะครับก็มันโชคดีในโชคร้ายอ่ะคือมันได้ตัวถุงมือซ้ำมาเมื่อกี้ถุงมือก้าวข้ามถ้ามันเป็นชิ้นอื่นเนี่ยเราจะ burst damage ได้แรงกว่านี้นะครับตอนนี้ก็คือ damage ประมาณนี้อยู่ซึ่งเอ่ออยากได้ cri สัก ห้าสิบ เปอร์เนาะแต่ว่าตอนนี้สังเกตว่า damage combo ผม หนึ่งพันห้าร้อย นะแต่ว่าตัวคูณเนี่ย damage critical ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย รอบก่อน damage critical เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย อ่ามันเลย damage แรงมากเพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆคือตอนเนี้ย เราต้องหา damage cri เออนะครับอาจจะเปิดหาจากตรงนี้ตอนวันที่ สิบห้า ก็ว่ากันไป แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมมองว่าตัวเนี้ยผมจะเก็บไว้เปิดตอนที่มันมีอีเวนต์มาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาเปิดหาพวก tier เอส เอส tier Triple S อีกทีอยู่ดีนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีหรือว่าเติมน้อยเนี่ยแนะนำให้รอดีกว่านะครับนะแล้วก็ถ้าเป็นตามอ้างอิงจากเซิร์ฟจีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นในส่วนตัวของอ่าถ้าเป็นนักรบก็จะเป็น damage การโต้กลับทั้ง ห้า แถว ถ้าเป็นนักธนูเนี่ยก็จะเป็น damage combo ทั้ง ห้า แถวเลยนะครับแล้วก็นักเวทก็ damage อ่า skill ทั้ง ห้า แถว แต่อย่างที่บอกเนาะว่าปัจจุบันเนี่ย status ของเซิร์ฟไทยเนี่ยมันยังไม่มีระบบเยอะเหมือนจีน เราอ่ะเน้นเป็น damage critical เนี่ยผมว่าน่าจะดีกว่าสักประมาณ สอง อันนะครับหรือไม่ก็ สาม อันแล้วก็ไปเล่น damage ของสายเราอ่ะเพราะว่าผมลองดูแล้วอ่ะของของเซิร์ฟไทยอ่ะมันไม่ได้แบบว่าของตึงเหมือน เอ่อโจมตี combo อ่ะโจมตีโต้กลับโอเค ของไทยอ่ะ status หลาย ๆ อย่าง มันยังไม่ได้มีแบบพวก rune ฝังตัวเอง หรือว่าปลดล็อกตัวเนี้ยอ่ะปลดล็อกปีกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ อย่างผมมองว่ามัน มันยังแบบทำลอกเลียนเซิร์ฟจีนไม่ได้อ่าประมาณนี้แหละกันเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมคิดว่าอ่า status ที่ถ้าจะทำให้ damage เราสูงอีกอย่างหนึ่งเลยคือ damage critical ครับเนี่ย cri damage เนี่ยตอนนั้นอ่ะผม ห้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ cri ติดทีคือดอกละ หกร้อย ล้านเออแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวคูณโจมตี combo ของผมเนี่ยเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเฉลี่ยกันบางทีก็ดอกละ หกร้อย ล้านบ้างเห็นไหมอ่าบางทีก็ดอกละหกร้อย ล้าน สามร้อย ล้าน สองร้อย ล้านบ้างมันขึ้นอยู่กับดวงของเราเพราะว่าบางอ่ะเจ็ดร้อย ล้านก็มีใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ damage ที่ติด เจ็ดร้อย ล้านเนี่ยเป็น damage ตัวที่ติด critical จาก damage combo นะครับเพราะว่า combo damage มันไปตั้งแบบนู่นแล้วนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเล่นสาย พี วี อี เนี่ยก็มาเล่นตัวนี้ได้อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสายผ่านด่านก่อนแล้วกัน ถ้าเป็นตัวของ skill ผ่านด่านผมจะใช้เป็น barrier กับ heal นะมันผ่านด่านง่ายนะครับ barrier กับ heal อ่ะคือผ่านด่านง่ายมากๆกว่าสายอื่นๆนะผมคิดว่านะเออเพราะว่าถ้าเราเล่นเป็นอันนี้จ๋าๆคือเรียบร้อยแพ้นะครับ barrier เนี่ยจะเป็นแต่ถ้าใครมีในส่วนตัวของ skill แยกล่างอ่า skill แยกล่างเนี่ย กับ skill อมตะเนี่ย easy เลยอมตะนะครับแล้วก็แยกล่างอันนี้คือทีเด็ดนะฮะแล้วก็ตัวนี้อ่าก็คือใบอ่าปลดปลดอาวุธศัตรูประมาณนี้นะครับเออแล้วก็เดี๋ยวผมจะรอเปิดกาชาเนี่ยอีกทีนึงน่าจะตอนที่มันมีอีเวนต์ในสัปดาห์หน้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะมีการปิดปรับปรุงนะครับ แล้วจะมีการอัปเดต patch เอากิจกรรม แล้วก็เอาอะไรหลาย ๆ อย่างเข้าไปเพิ่มเติมด้วยอ่ะเดี๋ยวเราต้องมารอดูในวันที่มันปิดปรับปรุงเสร็จนะอีกทีหนึ่งละกันหลัก ๆ จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ